สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านกุดลังนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านของการทอผ้าไหม วันนี้นะคะ ตาลไม่ได้จะเป็นคนนำทุกคนนะคะ เข้ามาชมที่นี่ แต่ว่าวันนี้เรามีน้องๆนะคะ ลูกๆหลานๆชาวบ้านกุดลังค่ะ น้องอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องก๊อฟนะคะ ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านกุดรังนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปลื้มนะคะ ก็เป็นลูกหลานชาวบ้านกุดรังเหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราทุกคนจะพาทุกๆท่านได้ไปดูกรรมวิธีการทอผ้าไหมนะคะ กว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ย คือเราใช้กรรมวิธีอะไรบ้างนะคะ น้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเรานี้นะคะ จะเป็นคนพาทุกท่านไปดูกรรมวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ